ต้องบอกว่าไม่เจอดีกว่าครับผม เป็นคนกลัวผีครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เจอจริงเนี่ย ผีอะไรดีอ่ะผีที่เป็นล่มมั้งผีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่ามันดูเป็นการ์ตูนดีครับผมดูไม่น่ากลัวครับ
ในวันฮาโลวีนผมก็อยากจะเจอผีแวมไพร์มากที่สุดครับ เพราะว่าหลังจากได้ดูทั้งหนังเรื่อง Twilight เรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับแวมไพร์แล้วมันดูเท่ดีมันวิ่งเร็ว มันผิวมันประกายเรืองแสง ถึงแม้จะออกมาตอนกลางวันก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยากจะเจอแวมไพร์ครับเพราะอยากจะเป็นแวมไพร์บ้างครับผม
เอาที่มันไม่ค่อยน่ากลัวแล้วกันเอาเป็น แดร็กคิวล่าแล้วกันครับแดร็กคิวล่าผู้หญิงนะ <laughs> คือผมได้อ่านข้อมูลบางอย่างมาคือแดร็กคิวล่าเนี่ยจะเป็นผีดูดเลือด แต่ว่าในการที่เขาเป็นผีดูดเลือดได้เนี่ยเขาต้องดูดี เพื่อจะหลอกล่อเหยื่อไงฉะนั้นผู้ชายเนี่ยจะหล่อมาก ผู้หญิงก็จะสวยแล้วก็น่ารักมากขอ happy อย่างนี้ดีกว่าไหนๆถ้าจะ ต้องโดนดูดเลือดแล้วเนี่ยจะต้องเจ็บแล้วเนี่ยขอมีความสุขด้วย
อยากเจอผีกระสือแล้วกันครับ <laughs> เพราะว่า เป็นผีที่ผมรู้สึกว่าแปลกดีนะ เพราะว่ามาแค่หัวกับไส้ คือผีอย่างอื่นเนี่ยมาทั้งตัวอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผีกระสือเนี่ยมาแต่หัวกับไส้ก็เลยอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าคนแต่งมาเนี่ยจะแต่งยังไงให้มันเนียนเห็นแต่แค่หัวกับไส้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากเห็น
ขอเจอแวมไพร์สวยๆแล้วกันนะ ยอมให้กินเลือดเลย
อยากเจอผีอะไรครับไม่อยากเจอเลยครับผมเป็นคนกลัวผีครับผมกลัวผีมากด้วย
น่าจะเป็นผีที่คุ้มครองบ้านเราค่ะ ผีบ้านผีเรือนค่ะ เพราะว่าเราจะได้คุยกับเขาแล้วก็ฝากบ้านด้วยค่ะ